กราบสวัสดี ผู้ที่เข้ามารับชม สุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้ มาเยี่ยมชมแปลงมันในยามเช้าๆนะครับ หลังจากฝนตกไปเมื่อคืน ก็บ่โดนครับประมาณชั่วโมงสองชั่วโมง ปรากฏว่าต้นมันมันล้มนะครับ ผมเลยจับตั้งขึ้น มันแปลงนี้ก็อายุ ประมาณ เกือบสองเดือนแล้วครับ ก็เนื้อที่ประมาณสามไร่ ก็เป็นพันธุ์ผสมนะครับ ในแปลงนี้มีอยู่สามสี่สายพันธุ์ครับ เนื่องจากว่าปีที่แล้ว ผมปลูกเดือนสิบสองเดือนธันวาครับ ก็ ปรากฏว่า มันตายเกือบเบิดนะครับบ่รอดครับ ผมก็เลย มาสามนะครับ โดยวิธีการ ก้นแล้วก็เสียบนะครับ ก็เกิด บ่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ สามไปก็ตายไปก็หลายอยู่ครับ นี่ครับ เกิดบ่สม่ำเสมอนะครับ มื้อนี้ผมก็ สิมาเอาหุ่นมันนะครับ หลังจากได้ฉีดยาฆ่าหญ้าไปแล้ว สองสามรอบแล้วครับ หญ้าแปลงนี้มีหลายชนิดนะครับ ตายอย่างหนึ่งก็ยังอย่างหนึ่งครับ เกิดมาน้ำก้นกัน มีอยู่สามสายพันธุ์นะครับ มีพันธุ์เกล็ดมังกรนะครับ พันธุ์แปดเก้า แล้วก็เกษตรศาสตร์แปดศูนย์นะครับ พันธุ์ผสมในแปลงเดียวกันครับ ปีนี้ผมก็ลองปลูก ระยะห่างระหว่างร่องก็เมตรยี่สิบนะครับ ระหว่างต้นประมาณ เก้าสิบถึงเมตรสามสิบนะครับ ผมทดลองปลูกแต่ละสายพันธุ์ ก็อยากรู้ว่าผลผลิตจะเป็นจั่งใดนะครับ ซึ่งผู้เฒ่านำบ้านก็เพิ่นก็ว่าโอ้ย มันเปลืองตาดินนะครับ ปลูกห่าง ผมก็บ่ฟังดอกครับ ผมก็เห็นเพิ่นปลูกที่มานี่ก็เคยได้ส่ำใดก็ได้ส่ำนั้นนะครับ ได้ไร่ละสองสามตันก็ได้อยู่จั่งซั้น เพิ่นก็ว่าได้หลายแล้ว ผมก็เลยศึกษาแล้ว วิธีเพิ่มผลผลิตนะครับ ผมก็เลยมาทดลองปลูกเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดครับ ต่างกันจากปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วใช้ญาติพี่น้องปลูกก็ค่อนข้างถี่นะครับ ก็ระหว่างต้นประมาณสามสิบถึงหกสิบเซนนะครับ บ่เกินนี้ มันเกิดบ่สม่ำเสมอนะครับ มันจะใหญ่ต้นเว้นต้นนะครับ ต้นอยู่กลางมันจะน้อยนะครับ บ่สมบูรณ์ มันรับแสงแดดบ่เพียงพอนะครับ พอผมมาปลูกห่างปีนี้นะครับ ต้นมันสมบูรณ์นะครับ แตกเป็นพุ่มเป็นพุ่มนะครับ แข็งแรงครับ มื้อนี้มาเอาหุ่นนะครับ นี่ครับ หญ้าตัวนี้ ตายยากที่สุดแล้วครับ จะเป็นหญ้าปากควายนะครับ ผมฉีดไกลโฟเซตไปรอบนึง บ่มีผลหยังเลยครับ ยังเขียวอยู่คือเก่า รอบสองผมใส่ไอ้สารคีโทดิมนะครับ กำจัดวัชพืชใบแคบ ที่แรกก็ทรงเหลืองแล้วครับ พอฝนตกใส่เล็งๆ สามสี่มื้อเขาก็ฟื้นคือเก่าครับ ผลสุดท้ายผมต้องได้มาลกเอาแล้วครับพี่น้อง บ่ลกก็บ่ได้ครับ มันบดบังแสงแดดนะครับ มันได้รับแสงแดดบ่เพียงพอนะครับ มันจะใหญ่บ่ทันหมู่นะครับ โอ้ ลกยากครับพี่น้อง รากมันค่อนข้างจะลึกนะครับ หญ้าพันธุ์นี่ ลกไปน้ำใส่บักจกไปน้ำนะครับ ก็คลิปนี้ก็บ่มีหยังครับพี่น้อง ก็ ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ